โอ้ได้ขาบูมาครับของดีเลยแหละครับรายเนี่ยครับคู่ส่งท้ายของเราขอบพระคุณอีกครั้งนะครับความสนุกดุเดือดที่เกิดขึ้นบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัดปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุกโดยบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัดรถขุดคูโบต้าน้ำดื่มซีทรูเวอร์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิสมาคมกีฬามวยไทยไฟท์นานาชาติสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 กฎหมายเลข 27 ครับคู่นี้โจทย์ใหญ่อยู่ที่ จอมพลส.กลิ่นมีและกุ้ยช่ายอย่างที่กุ้ยช่ายว่าไปนะครับต้องน็อกสถานเดียวครับถ้าอยากจะทำแต้ม
ใช่ครับ เข้า
ทาบกับทีม ถ้าอยากจะทำแต้มเท่ากับทีมภาคตะวันออกที่อยู่อันดับ 3 ครับ
เอาครับแหมสับขาไปครับจอมพล ได้ใหญ่นะครับ ขณะที่ก้าวไกลนี่ประสบการณ์สูง แฟนมวยจอตู้นี่น่าจะรู้จักเขาดีอยู่แล้วครับ คู่นี้นี่จอมพลชนะน็อกได้จะบวกไปอีก3นะครับจาก4เป็น7นะครับจะเท่ากับทีมภาคใต้นะครับที่ตอนนี้เนี่ยมี7แต้มครับ เอ้ยหมัดนี่เลยครับแม่ล่วงเลยครับก้าวไกล โอ้3แต้มไม่ไกลแล้วครับแบบนี้ โอ้ส่วนทีมภาคใต้นี่จะแจกอีกคู่หรือไม่ครับโอ้โดนหมัดไปแล้วนะครับ เอายังอยู่ครับโอ้โหเอาก้าวไกลโดนก่อนแล้วจอมพลหวดเข้าไป แม่เอาฝืนหรือยังครับ
โอ้โหแต้มสำคัญครับ แล้วต้องน็อกซะด้วยครับ ถ้าอยากจะขยับอันดับตัวเองและก็ทีมของตัวเองนะครับจอมพลครับ แต่ตอนนี้นี่ภาษีดีกว่าแล้วครับเพราะว่า เมื่อสักครู่ได้ไปแล้วครับจอมพลครับ ก้าวไกลฟื้นแล้วนะครับ จอมพลเตะไว้ก่อนครับก้าวไกลเดินเข้าหาครับจอมพลเตะเจาะล่าง เอาสับไปต่อยคืนไม่โดนครับ หมัดขวาของจอมพลโดนแล้วโดนแล้ว ก้าวไกลโดนแล้วเหมือนกัน ตั้งหลักครับปักหลักสู้ครับ เอาคืนหรือเปล่าครับก้าวไกลจอมพลขวาเตะเจาะล่าง หมัด1 2 3ครับแหมโดนทีไรเซทุกทีโดนทีไรอาการไม่ดีทุกทีครับ โอ้อีกนับหนึ่งครับก้าวไกลครับ
แหมชักจะเริ่มเป็นตุ๊กตาล้มลุกอีกแล้วนะครับก้าวไกลช.ห้าพยัคฆ์ แหมโดนแล้วเมาโดนแล้วเป๋ครับโดนไป2นับแล้วนะครับ อีกนับเดียวนี่จบเลยครับทำให้แต้มนี่โอ้ยเบียดกันสุดๆครับถ้าจบแบบนี้ แต่ยังนะครับก้าวไกลนี่เป็นมวยหมัดหนักครับ เรียกว่าเป็นหมัดต้องมนอีกหนึ่งคนครับขอให้โดนครับแต่ยังไม่มีโอกาสได้ต่อยเลยครับนี่ครับ ยังต่อยไม่ถึงครับก้าวไกลง้างแล้วง้างแล้วง้างแล้ววิ่แม่ จอมพลนี่ก็เคยโดนนะครับไม่ใช่ไม่เคยโอ้ยโดนหมัดเมาเมาแล้วโอ้สุดท้ายแล้วไปเลยครับ เป็น3แต้มของอีสานใต้ครับ โอ้ได้แต้มสำคัญไหมครับตอนนี้นี่แต้มเท่ากัน2ทีมครับ อันดับ4และอันดับ5ในภาคใต้มี7ขณะที่อีสานใต้7เท่ากันนะครับแบบนี้ โอ้โดนชุดใหญ่ๆครับ ก้าวไกล โอ้เรียกได้ว่าตั้งตัวไม่ทันครับ โอ้มาเปิดตัวไม่สวยครับแบบนี้โอ้ก้าวไกล เป็น3แต้มเลยนะครับ ดูครับนี่หมัดแรกครับนับแรกขวาตรง เปี้ยงเข้าไปครับโอ้โห เข้าหน้าครับ นี่หลอกก่อนนะครับ ก็ชักทำท่าไม่ดีเลยครับ อัปเปอร์คัตแล้วตามด้วยขวาครับโอ้โห นี่คือนับที่2โอ้ฮุกซ้ายสวยมากนะครับ จอมพลวันนี้นี่ถือว่าเด็ดขาดจริงๆครับสอยดาวแล้วตามด้วยฮุก แม่นๆเลยครับ และนี่ครับขวานี่เต้นเลยครับ เต้นเลย โอ้กรรมการจับดีกว่าครับเพราะว่าไม่อยู่ในสภาพจริงๆนะครับก้าวไกล ช.ห้าพยัคฆ์ นี่ฮะขวาหลังนี่เต้นเลยนะครับ โอ้ยไม่ยอมหล่นครับแต่ก็ไม่อยู่ในการทรงตัวที่ยอดเยี่ยมแล้วครับ โอ้สุดๆครับจอมพลส.กลิ่นมีวันนี้ นี่ครับ บอกแล้วนี่ครับหมัด
และผลการตัดสินนะครับ The winner by technical knockout white corner จอมพล from team อีสานใต้นะครับ จึงทำให้ทีมอีสานใต้ตอนนี้เป็น 7 คะแนน ซึ่งเท่ากันกับทีมภาคใต้ก็มี 7 คะแนนเหมือนกันครับ